สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคสอพาโชคคนเดิมนวลพารวยครับ เมื่อนี้พศกลับมาที่บ้าน กล้าพารวยนะครับ มาตามเลขคนท้องครับ น้องใหม่นะครับวันที่ผ่านมาเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับ ล่างครับ แสนแตกครับงวดนี้แสนแตกงวดหน้านี้ล้านแตกครับ
อยู่บ้านกาพารวย
เอาพี่น้องตอนนี้ก็เขามาฟังน้ำกันว่า เป็นจังไดครับ งวดที่ผ่านมาแล้วก็ สำหรับแนวทางงวดต่อไปครับเขามาฟังมาเบิ่งน้ำกันครับ งวดที่ผ่านมาแสนแตกครับ งวดหน้าล้านแตกแน่นอน อ้าวสวัสดีครับน้องก้าครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เป็นไงน้องงวดที่ผ่านมาเลขคนท้อง
เมื่อก่อนก็ ในบ้านนี่ถูกหมดบ้านเลยครับผม
ถึงมัดบ้านเลยดิป้าด
แม่นครับ ว่าเพิ่นไป ไปกินบุญบ้าน ครับ ไปกินอยู่หลังใดเพิ่นก็บอกแต่ไอ้ เจ็ดแปดแปดเจ็ด ล่างอย่างเดียวเพิ่นว่า
ถึงมัดบ้าน
ว่าเพิ่น แม่นครับ ถูกหมดบ้านเลย
โอ้ คักคักคัก
นะครับ ไปเบิ่งหมอลำก็ไปบอกเลขเขาเจ้าพร้อมเด้อ <chuckles>
ได้อีก
ได้อีกครับผม ผู้บ่เคยซื้อก็ซื้อเพิ่นว่า ได้ลอตเตอรี่ผู้ละสองใบสามใบ
ผู้บ่เคยถือก็ถือ
แม่นครับ
ป้าดบ่ถือแต่เสาหัวตัวเห็นฟังเว้านี่เนาะ
ครับ
บ่ถือแต่แต่เฮาบ่มาทายกันตัวนี้
บ่ถือแต่แอดมินที่มาไทยแต่แอดมินกาดรับเต็มๆแสนแตกงวดนี่แม่นบ่น้องกา
รับอยู่ครับผมได้ แอดใหม่ก็ได้ เทิงลอตเตอรี่
อืม
แล้วก็อันนั้นก็ได้ ผมก็ได้
ได้ยักใบก็ลอตเตอรี่
ได้อยู่ ลอตเตอรี่ได้อยู่ประมาณสิบใบครับผม
โอ้สิบใบก็ว่าธรรมดาเนาะ
ครับ แล้วก็
ก็ได้ใส่เนาะ
อื่นอื่น ๆ อีก <chuckles> ครับผม
อื่นๆอีก
ครับ
นับบ่ถูกครับ ตอนนี้นับเงินยังบ่ทันแล้วซั่นน้องกล้าว่า
ได้น้ำปูนะครับได้น้ำปูน้ำยา
แม่นครับผม เพิ่นฝันว่าไอ้นี่ล่ะ เห็นปลา ปลากด เริ่มแรกก็ เห็นปลากดแล้วค่อยไปเห็นปลา ปลาเข็งนะครับ เพิ่นก็เลยตี
ที่ที่ผ่านมาหั่นบ่
แม่นครับงวดที่แล้ว
ฝันฝันงวดที่ผ่านมา
ครับ เพิ่นก็เลยตี
โอ้อันนี้อันนี้คนท้องฝันแม่นบ่
ครับ เพิ่นก็เลยตีให้ แปดเจ็ด ครับ แปดเจ็ดเจ็ดแปดนั่นล่ะ ก็เพิ่นก็ไปดึงลอตเตอรี่ไว้อย่างละ สิบใบ ครับ ประมาณนี้ ประมาณสิบใบ ถ้าออก ถ้าออกแปดเจ็ดนี่มัน แปดเจ็ดนี่มันสิได้หลาย ผมก็ได้หลาย
แต่แปดเจ็ดได้หลาย
แม่นครับ
นี่มาออกเจ็ดแปดติ
ออกแปดเจ็ดนี่ได้หลายคัก เพราะว่า ซื้อตั้งแต่มื้อ มื้อเพิ่นฝัน
ครับผม
ก็มื้อออกก็ซื้อไว้อีก แปดเจ็ด
อืม
ครับ เจ็ดแปดนี่ก็ได้อยู่ แต่บ่ได้ บ่ได้คักคือนั่น คันมันออกแปดเจ็ดนี่ได้หนักครับ
เพราะว่าตั้งใจตัวนั้นมันบ่
แม่นครับ ตั้งใจตัวนั้น
<laughs> ตั้งใจแปดเจ็ด
ครับ
อืม
ล่าสุดเพิ่นก็ มันฝันเอ้ย เพิ่นว่า ว่าฝันก็บ่ว่าฝันดอกเพิ่นว่า
สำหรับงวดนี้วันเอาไป
แม่นครับวันนี้ ช่วงค่อนสิแจ้งแม่นครับ
ครึ่งหลับครึ่งตื่นบ่หรือคลับคล้ายคลับคลา
คลับคล้ายคลับคลาเป็นคือบ่ฝันนี่ล่ะได้ยินคนโสกัน คนคุยกันเรื่อง เรื่องเลขสองสามเพิ่นว่า วันที่สิบเจ็ด ล่างหัวเลขพอดีนะครับ มันก็เลยชวน ไปอ้ายพาไปคำชะโนดแหน่สิไปไหว้ปู่ ในใจมันก็
ครับ
สิไปเบิ่งลอตเตอรี่ มันก็เลยไปเบิ่งไว้ ได้มาเพิ่นว่าเอาเอาเบาๆไปก่อนเพิ่นว่าเอาหกใบ
เอาหกใบบ่บ่
แม่นครับเบาๆเบาๆ
ครับ
คันคันเบาหกใบนี่ผมว่าบ่ธรรมดาแล้วคนท้องเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยซื้อ
ปกติเพิ่นสิบ่ใครซื้อแม่นบ่
อย่าง แม่นครับถ้า ถ้าหนักเพิ่นนี่ก็ประมาณสิบกว่าใบ ครับ
ส่วนมากมีแต่กล้าแม่นบ่ที่เพิ่น
แม่นครับมีแต่ผมซื้อ
ครับ
แต่งวดก่อนนี่เพิ่นก็ซื้อนำ ผมก็ซื้อพร้อมก็เลยพากันได้
อืม
ครับ
ได้ทั้งสองคน
แม่นได้ทั้งสองคน เพิ่นก็ไป
ก็
เพิ่นก็ไปหยิบมาไว้
ครับโอ้ยก็ดีใจนำเนาะ
ครับ หยิบมาไว้แล้วเพิ่นว่าเพิ่นฝันอยู่เพิ่นว่าเมื่อคืน
โชคหมานกัน
ฝันแล้ว
ฝันแล้วแต่ผมก็บ่ทันได้สออยู่ฝันอิหยัง
ครับ
แต่เพิ่นนี่ล่ะเพิ่นฝันว่าเห็นรถเห็นรถคันดำ ก็สิบ่แม่นล่ะบ่ผมว่าเพราะว่าเพิ่นซื้อ ซื้อสองสามไว้ เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่ของน้องข้าวปั้นเจ็ดศูนย์ศูนย์
โอ้หกสามสองสองมันอยู่ในหันอีกเหรอ
แม่น แม่นครับผมยันอยู่ใน ที่เพิ่นหยิบไว้ เจ็ดร้อยเนี่ยของข้าวปั้น อยากได้แห้งเพิ่นว่าดูน้อยดูหน่อยอยากได้อยากได้แอลเอาเลย งวดก่อนไปดึงสองหนึ่งหก
เจ็ดร้อยที่ของน้องข้าวปั้น
ครับ
เอาเห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ
ชัดป่ะครับผม
เอาเอียงๆมาทางนี้จังหน่อย โอเคโอเค มันก็สิบ่ชัดดอกแต่ว่าเว้าให้ฟังโลดเพราะว่าทั้งหมดเป็นสองสามกับเจ็ดร้อย
แม่ แม่นมีแต่สองสามกับเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยนี่ของน้องข้าวปั้นเอาอันนี้ก็ได้มันค่อยตัวใหญ่
ครับ สองสามนี่หกใบเนาะ
แม่นครับสองสามเพิ่นก็เลยเอามาเสี่ยงเมื่อคืนนี่ตัวนี้เพิ่นมาเสี่ยง สองสาม
อืมนี่ชัดเจนชัดเจน
ค่อยชัด ก็เลยมาเสี่ยง
เมื่อคืนนี่
เสี่ยงแล้วฝันเห็นรถเพิ่นว่าแต่เพิ่นก็บ่หลายแต่เพิ่นว่าฝันเห็นแต่รถ
เสียงแล้วฝันติครับ
รถคันดำ
เอามาเสียงแล้ว
ก็ คือมันสิมาอีกเพราะว่างวดก่อนนี่ถอยต่ำ ถอยต่ำบ้าน บ้านแม่มันอยู่ อยู่ในบ้านในบ้านทอนไปกินบุญถอยไปต่ำถอยไปให้พ่อใหญ่เบิ่งรถให้เพิ่นเจิมให้ก็น่าก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยถอยไปต่ำแม่นครับไปเจิมดีบ้านเลขที่มันก็สองหก
อืม ได้ไปเจิม
แล้วก็ไปแอดไมค์ก็ไปบอก ไอ้เจ้าของบ้านเจ็ดแปดแปดเจ็ดเด้อล่างเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลยถือกันอีกเพิ่นน่ะว่าถือทั้งบนทั้งล่างครับ
อืม โอ้
กันได้
โชคมันร่ำรวยกันหมดต้นไทบ้านนี่
แม่นครับ
คนท้องโอ้โหงวดนี้ก็ให้พี่ให้พี่น้องเฮาโชคมันนำกันเด้อ
ฟัง ครับผม
งวดนี้ก็ได้เนาะ
ก่อนเพิ่นก็ฝันดีครับเสี่ยงแล้วก็ฝันว่าได้อยากได้กินกินจั่งใดก็บ่อิ่มพี่น้องมาตุ่มมาโฮมมากินสองรอบสามรอบเพิ่นว่าเพิ่นนั่งกิน
แต่ว่างามอยู่ งวดนี้บ่
งวดก่อน
บ่งวดก่อนงวดที่ท่านเสียงไปนี่
เสี่ยงแล้วเพิ่นฝันเห็นรถดำครับ
โอ้เสียงแล้วฝันเห็นรถดำถามแต่หนึ่งแล้ว
ครับผม ครับเสี่ยง
ฝันเห็นรถดำ
เสี่ยงมื้อวานเอ้ยเสี่ยงเมื่อคืนเนี่ย
รถดำนี่ก็หกสามสองสองเนาะ
ครับคันบ่ไปออกรายวันก่อนเด้อนี่ครับ
ต้องมาออกเลขใหญ่แน่ๆ
กล่าวว่าท่านบวนปูอะครับงวดนี้
อันไหนครับ
ว่าท่านบวนปูอะครับผม
บ่ทันได้บนครับงวดก่อนนี่บนอิหยัง
เลขบนให้ออก
สามหกเก้าสามเก้าหกมันลด
ครับ
แต่เลขอายุผมผมมันไปลดทั้งหลังเนาะผมบ่ได้ลดทั้งหน้าเสียดายครับสองห้าไอ้หยังก็สองห้าสามหกผมไปลดเป็นสามห้า
แม่นเนาะอืม บ่เห็นว่าซั่นเพิ่นมาเอาเอาตัวนั้นมาโชว์อีกด้วยน้องกา
เอาเอาตัวนี้มา
อืม อืมเอาตัวนี้ล่ะ
นี่นะครับ
เห็นบ่เนาะพี่น้อง
สามสองสองสามนะครับ
บ่เห็นก็ฟังเอาก็ได้เด้อครับสามสองสองสามนี่แหละครับตัวที่เพิ่นจับลอตเตอรี่มาคือ
สองสามครับ
สองสามตัวเดียวครับหกใบแล้วบ่บ่ว่าสั่นพ่อเบื้องต้นเบื้องต้น
พ่อพ่อได้ลุ้นพ่อพ่อเสี่ยงเพิ่นว่าซื้อมาเสี่ยงเบิ่ง
ก็ได้รุ่น ซื้อมาเสียงก่อนว่าสั่น
ครับ
ไปเพื่อนบ้านได้ว่าแอดก้า
สองสามครับ
ครับเมื่อนี้
เพื่อนบ้านผมจุดขอปูได้สามศูนย์ห้าครับ
โอ้เพื่อนบ้านก็จุด
อ๋อ
ครับ
มาแล้วสั่น
ครับ
ขอสั่งสั่งปู
เดี๋ยวอันนี้รัฐบาลไทยนี่ได้
อันนี้รัฐบาลไทย
แม่นครับอันนี้
แล้วเนาะ
นะครับ
รัฐบาลไทยของ
อันนี้ก็เลขงามอยู่สามสองสองสามแค่นั้นนะครับ